สวัสดีครับวัยรุ่นออสตาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาสอนลงเรทใหม่กันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเซตที่พี่เอาไปนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนอันดับแรกนะครับตัวแรกเนี่ยพี่เอาไป boost เงินเฉยๆนะตัวนี้เอเลนสตาร์พาร์นะครับ boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไอจังนะครับใส่ orb ลดเงินหนึ่งร้อยนะครับตัวนี้เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะแล้วก็ speed นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะใส่ orb ลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าไลท์ชาวนะครับผมไลท์ชาวตัวนี้เนี่ยเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะทุกคนใส่ orb ไฟจะเรียกว่ายังไงดีอะตัวนี้เป็นตัวเล่นต้นเกมของเรานะแล้วก็มันเป็นธาตุน้ำนะ raid ใหม่อะมันจะเป็น raid ธาตุไฟนะก็ธาตุไฟมันแพ้น้ำอยู่แล้วนะทุกคนถ้าเอาเราเอาธาตุน้ำไปเล่นเนี่ยมันจะตีแรงเข้าสองเท่านะทุกคนส่วนตัวนี้หายังไงนะครับทุกคนหาสุ่มได้จากตู้แซดเลยนะครับตัวนี้นะปัจจุบันยังมีอยู่แต่ว่านานๆเข้ามาทีนะก็รอจังหวะแล้วก็ไปสุ่มกันนะทุกคน แล้วก็ตัวฆ่าบอสของเราก็คือไอเซนเหมือนเดิมนะครับเอาไว้ฆ่าบอสนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใส่ orb ลุงนะแล้วก็หนวดดำนะครับพี่เอาไป slow นะทุกคนเออโอเคทุกคนเซตก็ประมาณนี้นะก่อนจะไปเล่นนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับพี่มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นโค้ดที่ได้ Stardust เนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า Stardust เลยนะก็จะมีทั้งหมดสองโค้ดนะไปใส่กันด้วยล่ะทุกคนก็โค้ดเนี่ยใส่แล้วจะได้ตัวด้วยนะเอางี้ด้วยกันทุกคนไปใส่กันเองแล้วกันเดี๋ยวก็รู้ว่าได้อะไรนะนี่นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะกดไปที่ setting นะครับแล้วก็ enter code here ตรงนี้ได้เลยนะต้อง on เกมก่อนสิบนาทีนะทุกคนโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรายละเอียดแต่ละ wave นะครับพี่จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมเออแล้วก็ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ raid ที่เราจะไปลงนะมันเอาไว้ evo ตัวนี้ได้นะครับนี่นะครับตัวนี้นะเป็นตัวละครจากการ์ตูนเรื่องบีเทพมรณะนะพี่จำไม่ได้แล้วมันเป็นรองหัวหน้าหน่วยหน่วยไหนนะตัวเนี้ยเออแล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปลง raid ใหม่เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ Sniper Token นะตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็มันไม่ได้แค่ Sniper Token อย่างเดียวนะทุกคนมันจะได้ตัวละครตัวนี้ด้วยนะมีโอกาส drop นะครับตัวเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้นะครับก็ไปสุ่มจากตู้วายได้เลยนะต้องใช้ทั้งหมดสามตัวในการ evo นะทุกคนนะตัวนี้นะทุกคนนะ โอเคไปกันเลยนะผมมาหน้า Adventure นะครับแล้วก็เข้าไปที่ raid แรกเลยนะผมนี่ Snipe Snipe Raid นะครับผมจัดไปนะทุกคนโอเคครับทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับพี่ก็จะไปเล่นด้านหลังนะเปิด skip wave ก่อนนะครับในช่วงแรกนะเปิด skip wave แล้วก็วางเป็น speed ก่อนเลยเหมือนเดิมนะทุกคนอ่าแล้วก็ปรับคูณสามไปได้เลย ตรงนี้ก็เล่นเป็น normal พอนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ up speed หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วางตัวนี้นะอ่ะวางตัวเนี้ยมันชื่อว่า Lancer นะตัวเนี้ยนะครับตัวธาตุน้ำเนี่ยมันชื่อว่า Lancer อ่ะเดี๋ยวรอ up speed หนึ่งทีนะครับแล้วก็ต้องรีบวางนะตรงนี้นะครับใครรู้สึกว่าเร็วไปก็อาจจะปรับไปคูณหนึ่งคูณสองก็ได้นะครับนะ อ่ะจัดปะ up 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 แล้วก็วางนะครับทุกคนแบบนี้อ่าโอเคแล้วก็เตรียมไป up อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับทำแค่นี้พอนะทุกคนนะ โอเคนะครับ พอมันขึ้น wave สามใช่ไหมทุกคนก็ปิดสคริปต์นะทุกคน พอมันขึ้น wave สามก็ปิดสคริปต์นะครับ แล้วก็วางเจ้า Lancer นะครับ ไปอีกสามตัวด้านหน้าประมาณแถวๆนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสามตัววางไปเลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะทุกคนเราก็จะอัพ speed นะถึงขั้นที่เจ็ดนะครับ speed จะอยู่อัปเกรดเจ็ดเนาะ อ่าก็ลง speed ไปนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะ อ่าอ่ามามาดูกันมาดูกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มันต้องเป็นตามนี้เป๊ะๆนะทุกคน พี่แนะนำว่าอาจจะต้องดูเล่นก่อน อาจจะต้องดูพี่เล่นก่อนหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ เตรียมวางตรงนี้นะ อ่าโอเค จากนั้นนะครับ รอมันขึ้นคำว่า clear wave นะครับ แล้วอัพอีกหนึ่งทีนะ อ่าโอเคนะครับ ไอจังเรียบร้อยนะ เปิด skip wave นะทุกคน wave สี่นะ แล้วก็ตัวนี้จะอยู่เก้านะครับ ตัวนี้ speed อยู่เก้าไอจังก็อยู่สี่นะครับ รอมันเคลียร์ wave นะครับ มันจะอัพได้นะครับ ไอจังอ่ะ อ่า แล้วก็ buff นะครับ อืม โอเค wave ห้าก็ตัวนี้อยู่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้อยู่ห้านะครับ อ่า โอเค wave หกต่อไปนะครับ speed อยู่สิบสามนะ wave หกอ่ะ สิบสามนะครับ แล้วก็ไอจังนะครับ อยู่เจ็ดนะครับทุกคน โอเคนะครับ เป็นไปตามแผนนะครับทุกคน แล้วก็ wave เจ็ดนะครับ ให้อัพตัวนี้หนึ่งทีนะ wave เจ็ดนะ รอขึ้น wave เจ็ดก่อนนะ แล้วก็ speed อยู่สิบห้าครับ ไอจังอยู่แปดนะทุกคน โอเค wave แปดนะครับ ให้อัพตัวนี้ไปถึงอัปเกรดสี่นะทุกคน wave แปดนะ อัพตัวเดิมนะทุกคนสองทีอ่ะหนึ่งสองแล้วก็ตัวนี้นะครับอยู่แปดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้อยู่เก้านะครับ โทษทีนะ อ่า ไอจังอยู่เก้านะ wave เก้าก็เอ่อเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองฟาร์มเงินรัวๆนะครับผมนะ มา wave เก้านะครับ ตัวนี้อยู่สิบเจ็ดนะครับ wave สิบ speed อยู่สิบแปด idle อยู่สิบเอ็ดนะทุกคน รอขึ้น wave สิบครับตรงนี้ไม่มีอะไรละอ่ะสิบแปดกับสิบเอ็ดครับ โอเค ต่อไป wave สิบเอ็ดก็ speed จะอยู่สิบเก้านะครับ แล้วก็ idle เนี่ยอยู่สิบสองนะครับ สิบเก้าแล้วก็ตัวนี้อยู่สิบสองอ่าแบบนี้นะครับ wave สิบสองนะครับ speed อยู่ยี่สิบเอ็ด idle อยู่สิบสามนะครับอ่าสองทีนะครับ ตึ้งๆสองทีแล้วก็ตัวนี้อยู่สิบสามก็รอให้ได้ห้าหมื่นนะครับ รอให้ฟาร์มเงินให้ได้ห้าหมื่นนะอ่าเรียบร้อยนะครับ wave สิบสามนะครับ speed อยู่ยี่สิบสามนะทุกคน โอเค แล้วก็ wave สิบสี่นะครับ speed wagon max นะครับ wave สิบสี่เนี่ยอาจจะต้องปรับไปคูณหนึ่งเพื่อวางหนวดดำนะทุกคนนะ wave สิบสี่เดี๋ยวเราปรับคูณหนึ่งกันนะ wave สิบสี่นะอ่าแล้วก็ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่สิบหกนะครับอ่าแล้วก็วางหนวดดำไปก่อนนะครับสองตัวนะตรงนี้หนึ่งตัวนะ โอเคแล้วก็รอขึ้น wave สิบห้านะทุกคน wave สิบห้าเนี่ย อ่า wave สิบห้านะครับก็ปรับไปคูณหนึ่งเหมือนกันนะทุกคน wave สิบห้า ลงตัวนี้หนึ่งทีนะปึ๊บแล้วก็ปรับไปคูณหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวางอะไรให้เสร็จก่อนนะวางตัวนี้เลยนะครับนี่อัพไปเลยนะขั้นหก อัปเกรดหกไปเลยนะทุกคนนะ wave สิบห้านะแล้วก็ไปไล่วางหนวดดำครับอีกสี่ตัวนะทุกคน หนึ่งตัวนะครับตรงนี้สองตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับสองตัวนะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้พี่จะวางประมาณนี้ โอเคนะทุกคนเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นนะทุกคน wave สิบหกนะครับเราก็อัพพวกนี้ได้เลยนะครับเนี่ยว่าอัพพวกนี้ได้เลยนะอัพไปนะครับตัวที่เราวางไว้ต้นเกมก็อัพไปนะครับ อัพไปนะครับ แล้วก็วางเพิ่มหนึ่งตัวนะครับอัพขั้นสี่เหมือนกันนะ อ่าโอเคจบแล้วอันนี้จบแล้วทุกคนจบแล้ว คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับที่เหลือนะครับเราก็แค่เคลียร์มอนนะครับแล้วก็พอมอนตายหมดก็อัพไอเซน max แล้วก็โคลนบอสจบเลย ใครเล่นมาถึงตรงนี้คิดว่าน่าจะชนะแล้วนะ ก็บทสรุปนะครับทุกคนสรุปก็คือเราวางเลนเซอร์นะครับตัวเนี้ยเราวางนะครับทั้งหมดห้าตัวนะทุกคนนะเห็นปะเลนเซอร์ห้าตัวแล้วก็หนวดดำนะครับข้างหลังสองหนวดดำเท่าไหร่เนี่ยหนวดดำทั้งหมดหกตัวนะทุกคนนะ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคจบรอบอสเดินนะทุกคนบอสเนี่ยเลือดรู้สึกว่าจะประมาณเก้า เก้าจุดห้า บี หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูเลือดบอสกันนะครับ เลนเซอร์นี่ damage สองจุดเก้าหก นะทุกคนนะ สองจุดเก้าหก เนี่ยแต่ตีจริงๆแล้วมันตีประมาณสองเท่านะ มันตีคูณสองนะเพราะว่าพวกนี้เป็นธาตุไฟนะทุกคนก็จะแพ้ทางธาตุน้ำนะครับโดน damage คูณสองครับบอสเนี่ยเลือดอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นะทุกคนไหนวะบอสอยู่ไหนวะทุกคนเนี่ย เก้าจุดเจ็ดเก้า บี นะบอสสองตัวนะครับนะ เราก็รอให้บอสเนี่ยเข้ามาถึงระยะก่อนนะทุกคนแล้วก็ใช้ skill นะครับโคลนบอสนะครับนะอ่ะ skill ฝั่งขวานะครับ skill ฝั่งนี้นะโคลนบอสนะครับ โอเคสองตัวนะครับเข้ามาในระยะเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้ skill ได้เลยนะทุกคน จัดไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับนะ ปึ้งหนึ่งตัวสองตัวเรียบร้อยนะทุกคนนะ นี่นะครับเรียบร้อยเราก็จะได้เป็น sniper token นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวที่พี่บอกด้วยนะไอโอตัวโอกาสนั้นนะมันชื่ออะไรวะตัวที่อยู่ตู้วายอ่ะมีโอกาสได้ตัวด้วยพี่เคยได้มาแล้วนะทุกคนนะ โอเคคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ